สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวมีดเดินป่านะครับ พร้อมกับฝักไข่เด็กแท้นะครับ มีคลิปหนีบเข็มขัดด้วยนะครับ สามารถปรับองศาได้ครับ ได้ครับ ในแนวนอนได้นะครับ ใบ 9 นิ้วนะครับ หนาก็ 2.2 มิลหนา 2.2 นิ้วนะครับ 2.2 นิ้วนะครับ นี่ก็ด้ามไม้พยุงนะครับ ปักหมุดทองเหลือง 3 จุดนะครับ แล้วก็รูรอยเชือกนะครับ มาทดสอบความคมดูนะครับกรีดกระดาษดูส่วนความแข็งแรงกับ ตาไม้ไผ่พวกนั้นเนี่ยผมทดสอบมาแล้วนะครับ ผ่านครับ คมมันหวานเลยนะครับ คมหวานมากครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ